มณ์อยู่สี่แบบ เรียกว่ารัก เกิดจากรัก เกลียด เกิดจากรัก และรักเกิดจากเกลียดและเกลียดเกิดจากเกลียด รู้จักไหมมันเป็นยังไง <laughs> รู้จัก <laughs> รักเกิดจากรักนี่เป็นยังไงนะอ่า ถ้าคนนี้ รักคนนี้ นะ ใครมาประพฤติ ในสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจกับคนนี้ คนนี้จะรักคนโน้นทันทีเลย อ่า เพราะเรารักคนนี้เมื่อมีบุคคลที่สามมาทำ สิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจกับคนนี้เราจะรักบุคคลที่สามทันที แต่ถ้าเรารักคนนี้แต่ใครมาทำสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่น่าไม่น่าพอใจกับคนนี้เราจะเกลียดให้คนนี้ทันทีเลย <laughs> นี่ว่าเกลียดเกิดจากรักอืม แต่ถ้าโยมเกลียดคนนี้นะนะถ้าเกลียดนะ แล้วคนมาทำสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจคนนี้โยมจะเกลียดเขาเพราะ อืม เพราะโยมเกลียดคนนี้แล้วคนมาทำดี เออเราต้องเกลียดไอ้คนนี้อ่าอย่าไปทำดีกับมันมันเลวเหลือเกินนะอ่าใช่ไหม แต่ถ้าโยมมาทำไม่ดีกับมันด่าว่าสาปแช่งเอาไม้ตีหัวมันโยมชอบมันไหมชอบ <laughs> เอามันหนักๆเกลียดมันนานแล้ว อ่าเนี่ย อ่า อ่า <laughs> อารมณ์สี่อย่างในนี้มีอยู่ในทุกคนเลยผู้เจ้าบอก เว้นคนที่เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ หรือพระอรหันต์ แสดงว่าที่เหลือมีหมดเลย นะ แต่ถ้าโยมดำรงจิตอยู่ในฌานสงบนะละอกุศลทั้งหลาย จิตโยมก็จะไม่สายไปรักหรือเกลียด นะอย่างนี้ รักเกิดจากรัก เกลียดเกิดจากรัก รักเกิดจากเกลียดเกลียดเกลียดเกิดจากเกลียดก็จะไม่มี นะ ดังนั้นสัตว์โลกก็เลยทะเลาะกันเป็นธรรมดาโยมก็สบายใจได้โลกมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนาน นะ <laughs> มันจะทะเลาะกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็เลิกทะเลาะเดี๋ยวก็กลับมาทะเลาะ